กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับพวกผมนาย Shorty Bluejova เช่นเคยครับผมช่วงนี้ไม่ค่อยสบายครับแต่ก็จะพยายามเคลียร์เกมมือถือให้ได้มากที่สุดนะครับวันนี้ก็อยู่กันที่เกม Echoes of Pandora ครับผมซึ่งเกมนี้เป็นแนวแอคชั่นตัวละครก็จะน่ารักน่ารักสาวๆสวยๆเซ็กซี่อะไรอย่างนี้
平気？
เอาล่ะไปดูวิธีการต่อสู้กันก่อนเลยกันละกันตามธรรมเนียมนะครับดูด้านขวานะครับนี่มีภาษาอังกฤษแทรกด้วยนะค่อนข้างชอบครับ
私が全部切り刻んでやったんじゃなかったのかい？
อ่าเสร็จแล้วตรงนี้มันจะรกๆนิดนึงนะถ้าเกิดดูดีๆก็จะเห็นว่าตรงนี้เป็นตัวของภารกิจหลักอันนี้คือจะเป็นภารกิจประจำวันหาเงินหา อี เอ็กซ์ พี อันนี้เป็น พี วี พี นั่นเองนะครับแล้วก็จะมีสองส่วนที่ยังไม่มา ข้ามไปก่อนแล้วกันนะครับไปดูการต่อสู้ก่อน วิธีการเล่นนะครับมันก็จะลุยไปตามด่านนั่นแหละแต่ว่าถ้าเกิดว่าไปด่านต่อไปไม่ได้แสดงว่ามันมีเหมือนกับ เนื้อเรื่องเสริมเราต้องเข้าไปทำ quest ตรงนี้ก่อนนะครับพอดีตอนนี้ผมเล่นติดด่าน สองขีดสอง ผมยังไปไม่ไหวเดี๋ยวเล่นด่านเดิมให้ดูก่อนแล้วกัน อ่ะก็พอเราเลือกเสร็จแล้วนะครับมันจะมีให้เราเลือกทีมครับซึ่งตอนนี้ผมก็เลือกไปแล้วด้านบนก็คือทีมแรกด้านที่สองคือทีมที่สองคือถ้าเกิดเราเล่นไปหลังๆเนี่ยเราจะสามารถเอาทีมเนี่ยไปได้มากกว่าหนึ่งทีมนั่นเองอ่ะเรื่องการจัดทีมเดี๋ยวค่อยว่ากันกันแล้วกันนะครับลุยเลยด้านขวาล่าง โอเคครับวิธีการต่อสู้นะครับก็คือจะเป็นแผนที่แบบนี้นะครับและเราก็จะมีเหมือนกับตัวของพลังงานห้าช่องครับ ก็คือพูดง่ายๆคือเราสู้ได้ทั้งหมดห้าครั้งในหนึ่งแมปยกเว้นเราไปเก็บ supply อะไรเงี้ยครับก็จะสามารถสู้ได้มากกว่าเดิมนะครับทีนี้ถ้าเกิดด่านไหนที่เราลงได้สองตัวแล้วก็คลิกเลือกได้ครับว่าเราจะเอาทีมไหนเล่น โอเคผมเอาทีมแรกก็แล้วกันนะครับเสร็จแล้วเนี่ยในแผนที่ก็จะมีสิ่งต่างๆมากมายครับก็พยายามทำลายศัตรูให้หมดเก็บของให้หมดแล้วมันจะผ่านแบบสามดาวครับ โอเคเริ่มการต่อสู้นะฮะก็ด้านขวาครับอ๋อแต่ก่อนต่อสู้เนี่ยมันจะมีไอ้ตัวนี้ครับเหมือนกับเป็นแผนการรบคือตัวละครหลักของเราเนี่ยคนแรกที่เราจะได้คือน้องลายคนนี้ แล้วพวกนี้ก็คือเป็นตัวละครที่เราได้จากตามด่านหรือว่าเปิดกายปองได้อ่าแล้วก็ด้านขวาเนี่ยมันจะมีเป็น formation ครับว่าน้องลายเนี่ยเราจะอยู่ตรงไหนแล้วก็อีกสี่คนที่เหลือจะอยู่ตรงไหนมันก็จะมีหลายหลายแนวไงเข้าใจใช่ไหมอ่ามันมีหลายแนว ก็แล้วแต่เราก็แล้วกันว่าเราอยากจะเอา formation แบบไหนนะครับซึ่งมันจะมีโบนัสอยู่ด้านซ้ายด้วย ก็คืออย่างเงี้ยถ้าถ้าเกิดเลือก formation นี้นะก็คือจะได้รับ damage เพิ่มสำหรับคนที่ ที่เป็นที่เป็นมนุษย์ใช่ครับเหมือนกันที่เป็นมนุษย์แต่ถ้าอย่างเงี้ยก็คือคนที่เป็นรถถังอ่าถ้านั้นเราก็ต้องดูก่อนว่ารถถังเราเยอะไหมหรือว่าคนเราเยอะกว่าอะไรแบบนี้เราก็ต้องลองพิจารณาดูนะครับเราก็จะได้เลือกให้ถูกอะไรอย่างงี้เป็นต้น อ่ะก็พอเราจะเลือกก็คือแค่ติ๊กครับมันจะเลือกได้สองอันก็แล้วแต่เราอะว่าเราจะเลือกอันไหนอย่างผมรถถังเยอะคนไม่ค่อยมีคำถามคือแล้วเรารู้ได้ไงไหนรถถังไหนคนนี่ไงครับมันจะมีบอกอยู่เป็นรถถังเห็นไหมอันนี้เป็นแทงใช่ไหมอันนี้เป็น light tank นะอันนี้ heavy tank เห็นไหมครับคือมีแต่รถถัง <laughs> มีแต่รถถังนะครับโอเคเริ่มเลยกันแล้วกันนะครับ
D 分隊、出撃準備。
วิธีการเล่นนะครับแนว action เลยก็คือดูด้านซ้ายเห็นไหมครับแต่ไม่ต้องกดโจมตีนะมันจะโจมตีของมันเองเมื่ออยู่ใกล้กับศัตรูนะครับแล้ว formation ที่ผมเลือกมาเมื่อกี้ก็คือแล้วก็กดด้านขวาได้เลยเห็นไหมครับ ส่วน auto มีไหมมีครับแต่ว่าต้องเล่นจบช่วงการสอนการต่อสู้ไปก่อนก็น่าจะ สองสามด่านอะไรเงี้ย auto อยู่ด้านซ้ายบนครับเวลาเราแตะ auto เนี่ยมันจะมีให้เราเลือกว่าเราจะ ว่าเราจะเลือกโหมดอะไร random คือสเปซสปะหรือว่าจะเน้นการโจมตีใส่ศัตรูก่อนอะไรเงี้ยก็คือเราก็เลือกได้นะครับอันนี้ก็แล้วแต่ เสร็จแล้วกดตัวนี้จบ แต่ว่ามันไม่ค่อยฉลาดนะอ่ะมันไม่ค่อยฉลาดจริงๆเห็นป่ะเนี่ยยืนบื้อๆแบบนี้เลยเพราะนั้นการเล่นเองยังไงก็ดีกว่านะครับถ้าเกิดบอทเนี่ยมันจะ นิ่งๆไปนิดนึงใช้คำนี้แล้วกันบางทีกับระเบิดมันก็ไปเหยียบอะไรอย่างเงี้ย อ่าเพราะฉะนั้นก็ลองดูแล้วกันนะครับถนัดแบบไหนถนัดแบบนั้นก็กดเองเลยก็แล้วกันนะครับส่วนด้านขวาครับมันจะมีเหมือนกับเป็นเกจเห็นไหมอันนี้คือสามารถกด skill ได้แล้วนะครับอ่าก็กด แบบนี้เป็นต้นนะครับ โอเค แต่ละตัวก็จะมี skill ไม่เหมือนกันก็ลองเล่นดูนะฮะลองเล่นดูอย่างเช่นเมื่อกี้ที่ผมกดมาเนี่ยมันก็จะเป็นตัวของ ทหารราบครับมาช่วยเห็นไหมในเวลาที่กำหนดอะไรอย่างนี้เป็นต้น พอเข้าใจลักษณะการเล่นอย่างแล้วก็เล่นอย่างเงี้ยไปเรื่อยๆจนกว่าจะเคลียร์ด่านถ้าเกิดเราไม่เคลียร์ด่านเนี่ยเราเราออกกลางคันได้นะจะเข้ามาสู้เมื่อไหร่ก็ได้ นะครับจะเข้ามาสู้เมื่อไหร่ก็ได้แต่ถ้าเกิดว่าตัวละครที่มันอยู่ในในการต่อสู้อ่ะอยู่ในแผนที่อ่ะมันจะมีเวลาหนึ่งวันคืออยู่ได้ในในเนี้ยนะในแบบเนี้ยอยู่ได้หนึ่งวันก่อนมันจะ reset ถ้าเกิดเราอยากจะกลับไปหน้าแรกกดตัวนี้ แต่ถ้าเกิดเราอยากจะถอนกำลังออกอย่างเช่นแบบกรณีที่เราสู้ไม่ได้แล้วอะไรเงี้ยหรือเราจะเอาตัวละครตี้เนี้ยไปทำกิจกรรมอื่นก็มาถอนออกตรงนี้นะครับเพราะว่าด่านหนึ่งกว่าจะจบยิ่งเล่นไปไกลๆก็นานอยู่เหมือนกันนะเพราะมันสู้หลายรอบไงสู้แบบหกรอบเจ็ดรอบแปดรอบอะไรเงี้ยก็ลองดูกันละกันนะครับส่วนบางที่เนี่ยมันจะมีเหมือนกับ เอ็น พี ซี ยืนขวาง item อยู่ก็พยายามลองเช็คเช็คดูว่ามันให้ทำอะไรถ้าอ่านไม่ออกก็ต้อง Google Translate อย่างเดียวนะครับแนะนำอ่ะก็ตามนี้กันละกันสำหรับการต่อสู้นะครับก็วนๆสู้กันไปเรื่อยๆนะครับงั้นเดี๋ยวผมขอออกเลยก็แล้วกันเราไปดูรีวิวอย่างอื่นกันดีกว่านะถอนกำลังออกไปเลยก็แล้วกันครับแล้วกดด้านขวานะครับอันนี้ก็คือจะออกมาเลยส่วน dungeon ประจำวันผมไม่มีอะไรพูดมากครับก็แนะนำให้มาลงให้หมดจะได้มีเงินจะได้มี อี เอ็กซ์ พี นะครับให้กับตัวละครส่วนด้านขวานะครับอันนี้ก็คือจะเป็น พี วี พี ก็จัดตี้ก่อนแต่ว่าเวลาเราเข้ามาในเกมครั้งแรกอ่ะมันสอนจัดตี้อยู่แล้วเพราะนั้นตรงนี้จะไม่มีอะไรนะครับแล้วเราก็เลือกเราจะบวกกับใครดูเลเวลเป็นหลักนะครับต่อไปก็คือจะเป็นพลังนะครับอย่างเช่นนี้ สามพัน กว่าผมตบได้ทุกคนนะก็อย่าลืมคลิกเข้าไปสู้เลยนะครับแล้วก็สู้แล้วได้อะไรได้เหรียญครับ ได้เหรียญแล้วก็มี ranking ด้วยประจำประจำสัปดาห์หรือประจำประจำ season อ่ะก็จะได้รับรางวัลเพิ่มเติมด้วยนะครับก็เอาไปซื้อของได้ด้านขวาล่าง นี่ก็จะมีตัวละครด้วยเป็นระดับ เอส เอส อาร์ นะครับ ก็เก็บเหรียญนานอยู่นะ ผมสู้ครั้งหนึ่งได้หกสิบเองอะอาจจะต้องเก็บเป็นเดือนเลยทีเดียว <laughs> โอเค ทีนี้เราไปดูกาชาปองกันดีกว่าครับ แน่นอนเราจะเปิดกาชาปองเนี่ย เราต้องรับรางวัลก่อน การรับรางวัลก็จะมีหลายที่ เช่นภารกิจด้านขวาบน Echo of Pandora อันนี้ คลิกเข้าไปได้ครับจะเป็นภารกิจนะครับ กดด้านขวาล่างตรงนี้ได้เพื่อรับทั้งหมด อ่า ก็รับรับมาครับ มันแจกเงิน cash ค่อนข้างเยอะนะ แล้วก็แจกกาชาปองฟรีด้วยนะครับ ซึ่งผมอัดคลิปไว้ก่อนหน้านี้แล้วนะครับ กาชาปองฟรีจะแจกสองรอบ รอบแรกเนี่ยแจกใบหนึ่ง รอบที่สองคือแจกสิบตัว reroll ได้เรื่อยๆ เดี๋ยวผมเปิดคลิปให้ดู หน้าตามันจะเป็นประมาณนี้นะครับ ก็ให้จำไว้กันแล้วกัน นี่คือการ reroll สิบครั้งแล้วนะครับ มันก็จะสามารถ reroll ได้เรื่อยๆ แล้วที่เราได้คือเลนบนนะ เลนล่างมันคือแค่บอกเฉยๆว่ามีโอกาสได้ เอส เอส อาร์ ตัวไหนบ้าง ซึ่งผมแนะนำว่าให้รีจนกว่าจะเจอ เอส เอส อาร์ นะครับ ก็เลือกเอาเลยว่าชอบคนไหน ผมเลือกคนนี้มานะครับ เพราะว่าดูเป็นผู้ใหญ่สุดแล้ว ผมชอบคนที่เป็นผู้ใหญ่ครับ <laughs> อ่านั่นแหละก็รีไปได้เรื่อยๆ วิธีการรีก็คือด้านซ้ายนะครับ อันนี้ได้เนี่ยนะมันก็จะรีเรื่อยๆเห็นไหมครับ ถ้าเกิดเราโอเคแล้วเราก็กดปุ่มขวาแค่นั้นเอง ถ้าเกิดเราไม่โอเคอ่ะคนเนี้ยไม่ผมไม่ชอบอะไรเงี้ย ก็ reset ไปได้เรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆนั่นเองครับ ด้านซ้ายจำไว้ อ่านี่คือการเปิดกระป๋องช่วงแรกนะครับ เนี่ยได้คนที่ชอบแล้ว เมื่อกี้ก็ลืมพูดว่าการรับรางวัลอีกที่หนึ่งคือด้านซ้ายนะครับ มันจะมีพวกรางวัล login ด้วยเนี่ย รางวัล login เห็นไหม และอีกอันหนึ่งนะครับ ด้านบนก็คือเมลนะครับ ก็มันจะมีจดหมายแจกมาในระดับหนึ่ง กดด้านขวาล่างเพื่อทำการรับนะ ถ้าผมจำไม่ผิด เสร็จแล้วนะครับ การเปิดกระป๋องเนี่ยจะอยู่ที่เมนูออเดอร์นะครับ นี่เห็นไหมมันก็มีหลายตู้ก็ลองดูครับ ก็คือดูหน้าตู้เป็นหลักอะชอบไหม ถ้าไม่ชอบก็เปลี่ยนตู้ นอกจากตัวละครแล้วก็มีพวกอุปกรณ์ด้วยนะ ไว้ติดตั้งให้กับสาวๆได้นะครับ แต่อันนี้ใช้เงินนะ ใช้เงินแล้วก็ใช้คอด้วย มีอันเดียวเองอะไว้ก่อนแล้วกัน ต่อไปการขายตัวละครครับ ก็คือมันรวมกันอยู่ในนี้เลย ถ้าตัวไหนล็อกอยู่ขายไม่ได้นะครับ อ่าแบบเนี้ย แล้วมันก็จะสรุปว่าได้เงินเท่าไหร่ แล้วก็ได้เหรียญตาอะไรบ้าง ซึ่งไอ้พวกนี้ก็คือเราจะเอาไปแลกของต่อนั่นเอง ถ้าเกิดว่าเราโอเคแล้วก็กดด้านขวาได้เลย จบนะครับ อืม แปลกดีเนาะ ไอ้ขายตัวละครดันมาอยู่ในกาปองซะได้นะครับ ส่วนนั้นสุดท้ายนี่เลเวลยี่สิบห้ายังไม่เปิดนะครับ ก็ขอข้ามเลย งั้นผมเปิดให้หมดเลยแล้วกันนะครับ อันนี้นะครับ ผมเปิดได้รอบเดียวนะครับ ลองดูกันแล้วกัน เขาบอกการันตี เอส อาร์ หนึ่งใบ เอส อาร์ คือสีม่วงนะครับ เอส เอส อาร์ ไม่รู้ว่าจะได้หรือเปล่า
エーじゅうさんカベナンター。
เนี่ยเอสอาร์และดันได้ตัวฟรีด้วยตัวนี้คือกระปองตัวแรกเลยที่เขาแจก
機関の部隊においても職務を全ういたします。
<laughs> อุ้ย สีทองปะเนี่ย ไม่ใช่ครับผม แรง อาร์ ก็ยังดูดี
おお、指揮官殿ですか？
<laughs> อันนี้โลลิเลย
ルノーアールさんじゅうご。
สาวๆก็ค่อนข้างน่ารักนะ ตามที่เห็นเลย
はは、こちらパンザー
โลลิซะเยอะครับ อุ้ยคนนี้สวยเลย
エーさんじゅう
แรงอาร์แต่ว่าสวยมาก
今日あなたのチームに参加した。
あんたが指揮官さん？
โลลิอีกแล้วจ้า
エーじゅうさんカベナント。
ซ้ำอีกแล้วจ้า <laughs> เฮ้ย sniper
指揮官にとって
น่ารัก
一番頼れる仲間。おめでとうございます。
โอ้ได้ เอส ไอ แล้ว อันนี้ตัวใหม่เลยผมไม่เคยได้
エムにじゅうよんの召喚に成功いたしました。
เรียบร้อยครับผม ก็อย่างที่เขาบอกนะครับว่า เอส อาร์ การันตีหนึ่งใบครับ ก็ตามนี้เกลือไปสิ แหม ได้น้องคนนี้ก็ยังดีหน่อยวะ โอเค อ่ะ ก็เดี๋ยวเปิดอันที่สองต่อเลยแล้วกัน อันนี้เขาใช้เหรียญครับ ออเดอร์ อันนี้ผมได้จากภารกิจนะ ก็เดี๋ยวเปิดเลยกันแล้วกันนะครับ มีโอกาสได้ เอส เอส อาร์ เหมือนกัน เดี๋ยว skip เลยแล้วกันนะครับ ขี้เกียจดูละ ป้าบ ไม่ได้ เอส เอส อาร์ นะครับ ได้แต่ เอส อาร์ ใบหนึ่งครับ ใบนี้โอ้โห
新メンバー、ビッカース・マーク・イー です。
น่ารักอ่ะ
ここ、
เออน่ารัก
私の家。
น่ารัก น่ารัก โอเค โอเค ขึ้น ขึ้นใหม่เต็มแล้วนะ นิวคือยังไม่เคยได้นะครับ โอ้ บาทหลวงก็มีเลยเนี่ย
お初にお目にかかります。
บาทหลวงขึ้นรถถังด้วย โอ้ ก็ตามนี้ครับ ถ้ามีเหรียญก็จัดไปนะครับ แต่ว่าหมดแล้วครับผม ตามนี้ครับ เปิดกระป๋องครับ เอาล่ะ เปิดกระป๋องแน่นอนครับ เราก็ไปทำการอัปเกรดกันดีกว่า ก็คือตรงนี้ครับ Pandora ครับ ด้านขวา เดี๋ยวผมสาธิตการอัปเกรดน้องคนนี้ก็แล้วกันนะครับ คนนี้ได้ฟรีทุกคนนะครับ เมื่อ login วันที่สองนะครับ แล้วก็มากับ costume ด้วยนะแต่ว่าผมถอด costume ออกเพราะว่าชุดของเธอเนี่ยดูดีอยู่แล้วนะครับ ทีนี้มีอัปเกรดอะไรบ้างดูด้านขวานะครับ คือเมนูมันจะรกๆนิดนึงนะ พยายามดูดีๆนะฮะ เนี่ยก็สามารถใส่พวก chipset เพื่อที่จะอัปเกรดเลเวลได้นะครับ ก็กดบวกบวกบวกได้เลย หรือว่าดูด้านซ้ายล่างครับ กดตัวนี้ก็ได้ โอมากาเสะ มันก็จะเลือกให้หมดเลยจนเลเวลตันอ่ะ ซึ่งตอนนี้เลเวลตันสามสิบหกก็แล้วแต่เราแล้วกันอันนี้ นะแล้วกดตัวนี้เป็นการอัปเกรด แค่นี้แหละครับ ส่วนอันต่อมานะครับ อันนี้เป็น rank up ครับผมเพิ่มดาวนั่นแหละ แต่ว่าไม่ได้เพิ่มกดปุ๊บเพิ่มปั๊บนะ มันจะมีซอสของมันอยู่ ก็ค่อยๆเพิ่มไปเรื่อยๆนะครับ หาของให้ครบ ซึ่งของไอ้พวกนี้ก็ได้จากกิจกรรมอยู่แล้ว เล่นไปเรื่อยๆนะครับ หรือว่าถ้าเกิดไม่รู้ว่าของนี้ drop มาจากไหน คลิกที่ item แล้วกดตัวนี้ มันก็จะมีบอกว่า drop จากไหนบ้าง อันเนี้ย drop จากร้านค้า แล้วก็อันนี้ก็คือ drop จากด่านนี้ อ่า มันก็พา warp มาเลยเห็นไหมมันพา warp มาเลยว่า drop จากด่านนี้นะ ก็ถ้าเกิดจะสู้ก็แล้วแต่เลยครับผม เอ้ย แล้วก็อีกอย่างหนึ่งผมลืมพูดไป คือด่านไหนเราเคยผ่านไปแล้วอะถ้าเกิดเราผ่านแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะ เรามารับของรางวัลตรงนี้ได้นะครับ เนี่ย กดด้านล่างได้เลย รับได้ แล้วก็สามารถปล่อย เอ ไอ ได้ด้วย ก็คือบอทนั่นแหละ อ่า ปล่อยได้นะครับ ถ้าเกิดเรามีตัวเห็นไหม ปล่อยได้นะครับ แล้วมันมีบอกด้วยพลังแนะนำ ห้าพันเจ็ดร้อย อะไรเงี้ย ก็ตามนี้ก็แล้วกันนะครับ อันต่อมาอันนี้เป็นการอัปเกรดเช่นเดียวกันแต่ยังไม่ปลดล็อกครับ เนื่องจากผมยังไม่ผ่านด่าน สองขีดสาม เลยนะครับ ก็อันนี้ขอติดไว้ก่อนละกัน ใครรู้ก็มาบอกนะ ส่วนด้านล่างอันนี้ก็คือเป็นการดู mini character ครับว่าเวลาไปสู้แล้วหน้าตาเป็นยังไง อันนี้คือเป็นระบบหัวใจครับ พาสาวๆไปสู้เรื่อยๆ หัวใจก็จะมากขึ้นมากขึ้นมากขึ้น ซึ่งมันจะเพิ่ม status ด้วยนะ ถ้าหัวใจสูงมากขึ้นเรื่อยๆ แล้วก็มีการขอแต่งงานด้วย <laughs> ซึ่งก็ไม่รู้ว่าจะเกิดอะไรขึ้นนะครับ แล้วก็อีกอันหนึ่งเป็นหน้ายิ้ม อันนี้ก็คือบอกว่าคนนี้อารมณ์ดีมากน้อยแค่ไหนนะครับ ก็คือถ้าเกิดว่ายิ่งอารมณ์ดีการต่อสู้ก็จะดีตามไปด้วย ถ้าเกิดว่าไม่ดีก็ควรเอาไปพักผ่อนหรือว่าเอาไปพักก่อนอะไรเงี้ย อย่าเพิ่งเอาไปสู้ ประมาณนี้นะครับ ก็ดูอารมณ์ได้ ส่วนด้านซ้ายครับมีอีกสองอันครับตรงนี้นะครับ อ่า อันนี้ก็คือจะเป็นการติดตั้งอุปกรณ์นั่นเองครับ ถ้าเกิดมีของก็มาใส่ได้เห็นไหม แค่นี้แหละ ก็ใส่ใส่ใส่ไป แต่ละส่วนมันก็จะใส่ได้ไม่เหมือนกันครับ ก็ดูเครื่องหมายตกใจกันละกัน ถ้าเกิดมันขึ้นเครื่องหมายตกใจเนี่ย เราก็มากดตรงนี้ได้เลยนะครับ เมื่อเราใส่ไปแล้วนะครับ เราสามารถอัปเกรดมันได้ด้วยนะ แล้วก็คลิกเข้าไปแล้วดูด้านซ้ายเห็นไหมครับ ก็เมนูที่สองเลยนะครับ เราก็เลือกไอเทมที่เราไม่ใช้แล้วเป็นวัตถุดิบ อ่า แค่นั้นแหละ เสร็จแล้วก็กดตัวนี้ แค่นี้จบนะครับ อัปเกรดได้นะ อัปเกรดได้ ส่วนด้านซ้ายยังมีอีกครับ ก็คือจะเป็นการ enhance ครับ ก็คือแต่ละอุปกรณ์อ่ะ มันจะมีค่าพลังของมันไง เช่นบวกอะไรนู่นนั่นนี่ แล้วก็สามารถที่จะใช้ไอเทมอะครับ ซึ่งก็เหมือนเดิมไม่รู้ว่าหาที่ไหนก็กดหาเอานะ drop จากดันเอยอะไรเอยเติมงงเติมเงินอะไรก็ว่ากันไปนะครับ มันจะสามารถเพิ่มค่าเหล่านั้นได้ ก็มันก็สุ่มอะแล้วก็แล้วแต่ว่าจะได้มากขึ้นสูงแค่ไหนก็แล้วแต่เรา ส่วนนั้นต่อมานะครับ modification อันนี้คือการเปลี่ยน option ใหม่ คือมันอาจจะไม่ได้เป็นอันเดิมไง มันก็จะอาจจะสุ่มเป็นอันใหม่นะครับ แล้วก็มันสามารถล็อกไว้ได้ด้วยนะ คำถามคือผมรู้ได้ไง นี่ดูตรงนี้ <laughs> มันมันมีอะไรเอ่ยบอกอยู่ เห็นไหมครับ อ่า บางทีผมก็ไม่รู้เหมือนกัน เพราะยัง test ไม่ได้ก็เข้ามาดู เขามีข้อมูลบอกอยู่ อ่า ก็นั่นแหละนะครับ อาจจะต้องใช้ความรู้ภาษาญี่ปุ่นเยอะนิดหนึ่งนะครับ นะครับ ไม่เป็นไร มั่วๆกันก็ได้ครับ เกมพวกนี้เรามั่วกันได้อยู่แล้วใช่ไหม <laughs> โอเค ต่อไปครับ มีการปลด limiter นะครับ ก็ต้องหาของมาใส่ครบก่อน แต่ว่าถ้าจะไม่ผิดมันต้องเป็นของชนิดเดียวกันนะครับ เดี๋ยวผมลองหาไอเทมชิ้นอื่นก่อนละกันว่ามีชนิดเดียวกันหรือเปล่านะครับ โอเค ผมเจอเรียบร้อยแล้วครับ ไอเทมที่ผมมีซ้ำนะครับ นี่ไง มันนำมาเพิ่มดาวได้เห็นไหมครับ แค่นี้เองจบ สำหรับการอัปเกรดอุปกรณ์ก็จะมีราวๆนี้นะครับ อันต่อไปนะครับ เป็นระบบ skill ด้านซ้ายนะครับ ก็สามารถอัปเกรดได้กดปุ่มนี้เลย แค่นี้เองนะครับ มันก็จะมีบอกนะครับว่าพอเลเวลสูงขึ้นแล้วอะไรจะเพิ่มเติมขึ้นบ้าง อย่างที่บอกครับ ภาษาญี่ปุ่นจะต้องเยอะนิดนึงครับ ไม่ก็ Google Translate เอาครับผม นี่ก็คือจะเป็นหลักๆที่ทำการอัปเกรดได้ ทีนี้ดูด้านซ้ายต่อมีอะไรบ้าง มีอีกนะ มีดูแบบกราฟิกนะครับ ถ่ายภาพได้ แล้วก็มีการแชร์ภาพอย่างโซเชียลเน็ตเวิร์กด้วย ก็ได้รับตั๋วเพิ่มสิบใบนะครับ แต่เขาบอกว่าแค่เฉพาะครั้งแรกที่แชร์เท่านั้นนะ แชร์ครั้งต่อไปอาจจะไม่ได้อะไรนะครับ แล้วก็อันต่อไปเป็น costume อ่าแต่ว่าคนนี้ไม่มี costume เดี๋ยวกลับไปน้องคนนี้ก่อน ที่ผมบอกว่า login วันที่สองเราได้ costume เห็นไหมครับ เป็นชุดนักเรียนเห็นไหมอ่ะก็นี้ก็แล้วแต่ความชอบละกัน ผมชอบแบบเดิมมากกว่า เมื่อเราตัดสินใจได้แล้วว่าจะใช้อะไรก็คือกดตัวขวา แค่นี้แหละ มันก็จะเปลี่ยนอวตารเรียบร้อยนะครับ อันนี้มันไม่ดุกดิกไง ไม่ Live ทู ดี นะครับ อันนี้ดีกว่าดุกดิกเซ็กซี่ด้วย ส่วนนั้นต่อมาอันนี้ครับก็คือจะเป็นคอมเมนต์ครับเขาก็จะมีการโหวตกันว่าตัวนี้ดีไม่ดีอะไรยังไงนู่นนั่นนี่นะครับ อันนี้พูดถึงนมเลย แม่ <laughs> คนชอบตั้งแปดคน แล้วก็อันสุดท้ายนะครับก็คือการล็อกนะครับ ซึ่งอันนี้ก็เหมือนที่ผมสาธิตให้ดูก่อนนะเนี่ยเวลาเราขายตัวละครมันจะขายตัวที่ล็อกไม่ได้ ก็เผื่อเราต้องการขายจริงๆแล้วก็มากดตรงนี้นั่นเองครับ นอกจากตัวละครที่เราหามาได้จากการเปิดกาชาปองหรือว่าลง dungeon แล้วเนี่ยมันจะมีตัวละครหลักจำได้ใช่ไหมครับอ่าตัวละครหลักจะแตกต่างกับตัวละครเรา เขาต้องเรียกว่าอะไรตัวอื่นเล็กน้อยนะครับก็คือเรื่องของการเพิ่ม rank คือมันมีนะตัวอื่นไม่มีเพิ่ม rank ใช่ไหมแต่ว่าตัวละครหลักจะมีเพิ่ม rank นะครับสามารถกดที่ตัวนี้ได้ครับเขาจะบอกเงื่อนไขว่าทำยังไงถึงเพิ่ม rank ได้อย่างกรณีเนี้ยผมต้อง Pandora Level สี่สิบ ก่อน ซึ่งตอนนี้ Pandora ผมเลเวลสูงสุด สามสิบหก มันสูงกว่า สามสิบหก ไม่ได้อ้าวแล้วทำยังไงให้มันไปตันที่ สี่สิบ ง่ายๆเลยครับคือเลเวลของพวก Pandora เนี่ยสูงที่สุดมันจะอยู่ที่เลเวล ไอ ดี ของเราคูณสอง คือผมต้องเลเวลเลเวลยี่สิบก่อนอะ ไอ ดี ของผมอะและเลเวล ไอ ดี เพิ่มยังไงก็ไปสู้บ่อยๆเดี๋ยวมันก็เพิ่มเองสู้บ่อยๆสู้ไปเรื่อยๆเดี๋ยวมันเพิ่มของมันเองนะครับก็นั่นแหละก็จะเป็นราวๆนี้นะครับสำหรับ Pandora ครับรายละเอียดเยอะเหมือนกัน ต่อไป Formation ครับผมจัดทีมนะครับซึ่งเกมนี้ก็จัดได้สามทีมด้วยกันแล้วแต่เรา อ่ะพอเราจัดทีมเสร็จแล้วจะเห็นว่าอันนี้เป็นตัวละครหลักถูกไหมครับเราจะไม่สามารถเลือกตัวอื่นได้นะครับแล้วก็ตัวละครหลักเกมนี้มีสามตัวได้จากการเล่นตามเนื้อเรื่องไปเรื่อยๆแล้วก็พวกนี้คือตัวละครที่เราเปิดกระป๋องมาได้ แล้วก็อันสุดท้ายอันนี้เป็น support unit นะครับก็คือจะไม่เหมือนกับอีกสี่ตัวที่เหลือนะครับ ส่วนเรื่อง formation ผมอธิบายไปแล้วใช่ไหมครับอ่าเราก็เลือกได้นะครับเลือกได้ติ๊กถูกติ๊กถูกติ๊กถูกเอา แค่นี้แหละก็จัดให้เรียบร้อยนะครับสักสามตี้ครับผม ต่อไปนะครับเป็น warehouse ครับ warehouse ก็คือจะเป็นคลังเก็บของของเรานั่นแหละครับก็คือมันจะมีพวกกล่องเกิ่งมาให้เราเปิดด้วยอยู่ตรงนี้ครับ อ่าซึ่งบางอันก็เปิดได้เลยบางอันเราต้องเลือกก่อนว่าเราจะเปิดอะไรอย่างเช่นอันนี้มันเป็น ต้องต้องเรียกว่าไงดีเป็นของที่ไว้ใช้ในการเพิ่มดาวใช่ไหมครับอ่าเราต้องย้อนกลับไปดูก่อนว่าตัวละครที่เราเล่นอ่ะมันสายอะไรแล้วดูรูปเอา ผมก็จำไม่ได้เหมือนกันผมต้องกลับไปดูรูปว่าผมจะเลือกอะไรนะครับอันนี้ก็แล้วแต่เรา ต่อไปเป็นระบบฐานครับจะบอกว่ารายละเอียดค่อนข้างเยอะเหมือนกันนะครับเดี๋ยวเอานี่ก่อนแล้วกันที่เป็นรูปบ้านนะครับเข้าไปนะครับสำหรับบ้านเนี่ยคือเป็นที่ตกแต่งนะครับเราสามารถซื้อของ decoration มาตกแต่งแล้วเอาสาวๆมาไว้ที่นี่ได้การเอาสาวๆมาไว้ที่นี่จะเพิ่มหัวใจด้วยและดนตรีเกมเนี้ยคุ้นมากนะตรงนี้นะโคตรคุ้นเลยเหมือนเหมือนเกมป่วยเรือเกมหนึ่งของจีนอ่ะเคยมีภาษาไทยด้วยแต่ปิดไปหมดแล้วนะ ดนตรีแบบนี้เลยน่าจะค่ายเดียวกันนะครับมีหน้าหลักกราฟิกไอ้พวกนี้มันคล้ายๆกันโอเคทีนี้มันมีอะไรบ้างนะครับดูด้านขวาก่อนกันละกันอันนี้คือมีห้องรองเลยครับแต่ถ้าเกิดว่าเรายังไม่เคยซื้อห้องรองเนี่ย มันจะเสียตังค์ด้วยเล็กน้อยนะครับอ่าอันนี้ก็ไม่มีอะไรก็กลับมาที่ห้องหลักกันละกันแล้วดูด้านซ้ายล่างครับก็คือถ้าเกิดเราเอาสาวๆมาวางเนี่ยมันจะผลิตไอตัวก้อนดำๆด้วยอย่างอันเนี้ยผลิตชั่วโมงละยี่สิบแล้วเอาสาวๆมาวางได้ไงกดตัวนี้ครับนี่ แล้วก็มันจะมีคนให้เราเลือกใช่ไหมแล้วก็ติ๊กได้เลย แล้วเราก็ติ๊กเลยครับว่าจะเอาใครเห็นไหมเสร็จแล้วถ้าเกิดเราจะเปลี่ยนมาเป็นคนเนี้ยก็กดตัวนี้ครับ แค่นี้แหละจบมันก็จะมีการเปลี่ยนตัวละครนะครับ แต่ว่าผมเอาพวก เอส เอส อาร์ นี่แหละมาไว้นะก็จะได้แบบหัวใจขึ้นเยอะๆ จะได้เก่งๆนะครับ โอเค ทีนี้ดูด้านขวาต่ออันนี้ไปแล้วใช่ไหมซับไปแล้ว อันนี้ kitchen ครับผม ซึ่งดูแล้วมันก็ไม่ได้เหมือนครัวอะไรซะทีเดียวนะครับ แต่ว่าที่เนี่ยมันทำอะไรได้ มันสามารถส่งตัวละครไปหาของได้ครับ คลิกอันไหนก็ได้นะสักอันหนึ่งมันก็จะมีปรากฏขึ้นมาครับ ตอนนี้ผมส่งไปสองคนเห็นป่ะ เดี๋ยวผมส่งอีกคนหนึ่งก็แล้วกันตรงนี้ ก็กดตัวบวกครับ แล้วก็เลือกใครก็ได้ที่เราไม่ใช้อ่ะ อ่า แล้วก็กดด้านขวาล่าง จบ มันก็จะผลิตของให้เราเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับ ซึ่งตอนนี้ก็มีแค่เงินใช่ไหมอ่ะเงินกับตัว อี เอ็กซ์ พี แล้วก็มีเหรียญบ้านด้วย ก็อันนี้ก็จะเป็นตัว kitchen นะครับ เสร็จแล้วกดตัว main นะครับ หรือสับก็ได้นี่ก็แล้วแต่เราเนาะ แต่ main นี่คือบ้านหลักหลังแรกของเรา นี่ก็จะกลับมาตรงนี้ครับ ต่อไปอันที่สามครับที่เป็นรูปวงเวียนใช่ไหมอ่า ซึ่งตรงนี้มันก็คือการตกแต่งบ้านนั่นเองครับ เดี๋ยวผมยกตัวอย่างสักอันหนึ่งกันแล้วกันนะครับ พอดีมันต้องใช้เหรียญบ้านด้วยนะ เหรียญบ้านก็เราก็ผลิตได้ใช่ไหมอ่า ก็เมื่อกี้พาไปแล้วนะครับ เดี๋ยวซื้ออะไรเดี๋ยว คือตอนนี้คือแบบว่าของไม่ค่อย work เลยอ่ะ ผมเอาตู้หนังสือก็แล้วกัน เวรกรรมเหรียญบ้านไม่พอว่ะ เหรียญบ้านใช้ตั้งพันสองแต่เหรียญยิ้มผมจำไม่ได้ว่ามันมาจากไหนนะ แต่คือไม่พออ่ะพันสองผมมีแค่เจ็ดร้อยเก้าสิบเอง แต่แต่เราเพิ่มได้นะ ใช้เงิน cash เปลี่ยนมันได้ <laughs> เวรกรรมไม่เอาไม่เอาเปลืองตังค์เกินไปอ่าเอาอะไรที่มันถูกกว่านี้ดีวะ เดี๋ยวลองหาดูก่อนนะ อันนี้แล้วกัน suitcase นะครับ ถูกดีนะครับร้อยห้าเลยเหรออ่าได้ได้ได้ซื้อซื้อแงวซื้อไม่ได้อีกเวรกรรม คือมันเป็นสีทึบอยู่ไง มันยังซื้อไม่ได้อะเหมือนเงื่อนไขเรายังไม่ผ่านอ่ะ เดี๋ยวผมลองหาดูอันไหนที่ซื้อได้แล้วกันสักอันหนึ่ง และในที่สุดผมว่าหาเจอแล้วครับ ผมซื้อมาได้เรียบร้อยแล้วเป็นพรมอันนี้นะครับ ถ้าเกิดเราซื้อมาแล้วเนี่ยเราแตะได้เลยนะครับ เนี่ย แล้วมันก็จะมีให้เราเลือกครับว่าเราจะลากมันไว้ตรงไหน ไว้ปลายเตียงกันแล้วกัน เดี๋ยวเดี๋ยวค่อยย้าย อ่ะ กดถูกไปก่อน แล้วเราจะย้ายของได้ยังไงใช่ไหมครับ เราแตะได้เลยนะ แล้วก็มันจะมีสี่ปุ่มด้วยกัน นี่คือ cancel อันนี้คือเก็บ อันนี้คือหมุน อันนี้คือตกลง งั้นเราก็เก็บกันแล้วกันนะฮะ โอเค แล้วก็คลิกตรงนี้มาไว้ปลายเตียง นี่อะไรเงี้ยเป็นต้น อ่ะ ก็ต้องเล่นไปไกลกว่านี้ครับ มันถึงจะซื้อของต่างๆเพิ่มเติมได้ ช่วงแรกก็คงซื้อได้แค่นี้ เมื่อเราตกแต่งเสร็จแล้วดูด้านขวานะครับ ก็มันจะมีเครื่องหมายถูก อันนี้คือตกลงนะ ถ้าเราไม่กดเครื่องหมายถูกเนี่ย บางทีมันอาจจะไม่ได้เซฟให้ ต้องกดเครื่องหมายถูกนะครับ โอเค ต่อไปอันนี้ก็คือแค่ซูมเข้าซูมออกแค่นี้ แล้วก็อันสุดท้ายเป็นเมนูมีอะไรบ้าง อันนี้มีแชร์ครับผม ก็ได้ไอ้นี่อีกแล้ว ได้ตั๋ว อ่า แล้วก็มีอันนี้ครับ กระเป๋าดูว่าเรามีของอะไรอยู่บ้างนะครับ ก็คือตรงนี้เห็นไหมมีบอกเป็นเซตเลย อันนี้เป็นเซตเลยครับ อ่า เนี่ยก็ลองดูกันละกัน ของเพียบเลย อันต่อไปนะครับที่เป็นรูปอันนี้คือไปเยี่ยมบ้านเพื่อนครับถ้าเกิดเรามีเพื่อนเราไปเยี่ยมบ้านเพื่อนได้นะถ้าไม่มีเพื่อนก็กด random ไปหาชาวบ้านเขาได้นะครับ อันนี้ก็แล้วแต่กันละกันเนาะส่วนอันสุดท้ายเป็นการอัปเกรดบ้านครับผมก็จะมีเงื่อนไขบอกว่าต้องมีพลังงานเท่าไหร่มีเหรียญยิ้มเท่าไหร่แล้วเมื่อกี้ผมก็ไปเปิดเจอโดยบังเอิญด้วยว่าไอเหรียญยิ้มมันคือไอนี่แหละ เออก็คือผมเทียบตัวอักษรไงว่ามันเป็นตัวเดียวกันนะครับแล้วก็แบตเตอรี่มีแค่ร้อยหนึ่งเองเราแตะเข้าไปดูรายละเอียดได้คือณตอนนี้บ้านของผมเนี่ยมันจะผลิตแบตเตอรี่เนี่ยชั่วโมงละสามสิบห้าแล้วก็ไอแต้มยิ้มอ่ะชั่วโมงละยี่สิบสอง คือมันนานมากเลยนะกว่ามันจะครบ แล้วก็ไปอัปเกรดได้อะแล้วอัปเกรดแล้วมันยังไงอัปเกรดแล้วมันก็จะมีความจุของแบตเตอรี่มากขึ้นแล้วก็ความพึงพอใจอะครับของพวกแพนโดล่าก็คือสาวๆเนี่ยมันจะเพิ่มมากขึ้นแล้วก็แบตเตอรี่ที่ได้มันก็จะมากขึ้นแล้วก็เราจะซื้อของได้มากขึ้นด้วย ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับถ้าเกิดว่ามีครบเรียบร้อยแล้วกดตัวนี้ครับใช้เวลาสี่นาทีในการอัปเกรดบ้าน ก็ต้องรอนานเหมือนกันนะเพราะว่าแบตเตอรี่ผมน้อยมากครับน้อยมาก ก็น่าจะมีเท่านี้เนาะก็ถ้าเกิดต้องการจะออกจากที่นี่ก็ด้านซ้ายบนครับนี่ โอเคครับกลับมาดูที่ระบบบ้านกันต่อนะครับว่ามันมีอะไรเพิ่มเติมบ้างขอเรื่องจากขวาไปซ้ายก็แล้วกันครับอันนี้เป็นอะไรอันนี้ต้องบอกว่าเป็นการ test damage จะดีกว่าคือผมสู้กับมันไม่ตายอ่ะสู้กับมันเป็นนาทีเลยนะไม่ตายแล้วก็จบ แบบชนะด้วยทั้งๆที่มันไม่ตายอ่ะแล้วก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้น เออแล้วก็ดูด้านซ้ายล่างพอดีมันมีภาษาอังกฤษแทรกอยู่ ก็คือเป็น training instruction คิดว่าน่าจะเป็นตัวการไว้ใช้ในการทดสอบ damage ซะมากกว่านะครับ ต่อไป Task Center อันนี้ ก็คือส่งสาวๆไปหาของนั่นเองนะครับจำก่อนหน้านี้ได้ไหมที่ผมเปิดแกปองแล้วผมจำไม่ได้ว่าไอเนี่ยมันหามาจากไหนคือหามาจากตรงนี้แหละ เสร็จแล้วเราก็เลือกตัวละครนะครับตัวละครที่ไม่ได้ทำงานอยู่คือสองคนนี้อยู่ในบ้านใช่ไหมเลยไอ้นี่ไม่ได้เลยเลือกไม่ได้สองคนนี้ก็คือเป็นสองคนที่กำลังผลิตทรัพยากรอยู่ก็เลือกไม่ได้ก็ต้องเลือกคนอื่น พยายามเลือกตัวละครที่เราไม่ได้ไม่ได้เอาลงไปสู้อะ โอเคเมื่อครบห้าคนแล้วกดด้านขวาล่างแล้วกดด้านขวาล่างอีกครั้งหนึ่งท่านผู้ชมจะสังเกตเห็นว่านอกจากได้ไอ้แต้มเปิดกระป๋องแล้วเนี่ยมันได้แต้มบ้านด้วยนะ ก็เอาเลยก็แล้วกันนะครับแล้วก็ส่งไปรอหนึ่งชั่วโมงครับเดี๋ยวเขาก็จะกลับมาก็ลองดูแล้วกันแล้วไอ้พวกนี้ถ้าจำไม่ผิดมันสุ่มด้วยนะ เออมันสุ่มด้วยเพราะว่าก่อนหน้านี้ผมเข้ามาแล้วเนี่ยมันไม่ได้เป็นแบบเนี้ยก็ลองดูแล้วกันว่ามีของที่เราต้องการหรือเปล่านะครับแล้วก็มันมีระดับความแรด้วยนะอันนี้แรสีม่วงแปดชั่วโมง แปดชั่วโมงนะครับก็อย่าลืมมาลงดูกันแล้วกันนะส่วนอีกสองอันครับอันนี้ไม่มั่นใจเหมือนกันครับก็คืออันนี้มันจะมีตารางเวลาบอกอยู่เขาบอกว่ามันจะมีเรือมาเทียบท่าซึ่งมันเป็นเวลาที่ผมไม่ได้ไม่ได้ทดสอบเกมเนี้ยใครรู้ก็มาพิมพ์บอกหน่อยกันแล้วกันครับแล้วก็จะมีอันนี้ครับไว้รวมของ อ่าไว้รวมของแต่ว่าผมไม่มีของให้รวมเลยก็อันนี้ต้องข้ามนะครับข้ามไป เอาละมีอะไรอีกอ่ามีร้านค้าอันนี้ก็ใครสายเปย์ลองมาดูกันแล้วกันครับเนี่ยเติมงงเติมเงินมีแพ็กเกจต่างๆอ่านไม่ออกก็ดูหน้าหน้ารูปเอาครับว่ามันมีอะไรบ้างอ๋อมันมีแจกฟรีด้วยนะเนี่ยรับฟรีด้วยก็ได้เงินแล้วก็ได้ตั๋วเปิด เอ ไอ ตั๋วไว้ผ่านด่านอัตโนมัติแล้วก็มีร้านค้าที่เป็นอวตารนี่น่าสนใจคนนี้โอ้โห ต้นฉบับเขาคือใครวะ คนนี้ใช้ได้เลยนะเนี่ย ใช้ได้มากเลย ดูดีมาก ต่อไปอันนี้ครับเป็น supply นะครับ ก็ลองดูอ่ะ มันมีทั้งเงิน cash แล้วก็ไม่ใช่เงิน cash ด้วยนะ เห็นไหมมีเงินในเกมด้วยนะครับ ก็ลองดูอ่ะ มันก็จะมีของวนๆกันมาขายนะครับ แล้วก็ไอ้พวกแต้มเหรียญที่เราได้จากการเอาตัวละครไปขายจำได้ไหมอ่า ก็คือมันจะมีพวกเหรียญพวกนี้ใช่ไหมครับ ก็เอามาแลกได้ครับ แต่ว่าถ้าเป็นเหรียญทองต้องขายตัวที่มัน rare หน่อย แต่ที่ผมแลกมาก่อนนะเนี่ยมันเป็นเหรียญเงินไง ก็คือขายตัวธรรมดาธรรมดาอะไรอย่างนี้ อ่า ต่อไปอันนี้ก็คือเป็นแต้มเกียรติยศที่ พี วี พี นั่นแหละ ก็คือสามารถเข้ามาซื้อจากตรงนี้ได้ ก็น่าจะมีแค่นี้นะครับสำหรับระบบหลักๆของเกมนี้ อ่า เดี๋ยวเราก่อนจากลากันไป อ๋อ ยังไม่หมดดูด้านขวาล่าง ก็คือจะมีระบบ quest ประจำวันด้วยนะครับ ก็รับด้วย รับด้วย แล้วก็มี weekly ด้วย คำถามคือมันมีอะไรให้ทำบ้างเหรอ ให้ไปผ่านด่าน ให้ไปลง dungeon ประจำวัน ให้อัปเกรด Pandora ให้อัปเกรดอุปกรณ์ ให้ไปสำรวจของในระบบบ้าน ก็คือระบบ kitchen อ่ะ อ่า นั่นแหละ ก็คือให้ไปคือพูดง่ายๆคือมันเป็นสิ่งที่เราต้องทำอยู่แล้วอะครับ มันก็ผ่านอยู่แล้วล่ะ ถ้าเกิดขยันเล่นนะนะ ทำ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 ทุกวันเนี่ยมันก็ผ่านนะครับ ต่อไปอ่า Legion นะครับ อันนี้ยังไม่เปิดเวลยี่สิบนะครับ จะอ่านว่า Legion ก็ได้นะ <laughs> Legion นี่มันภาษาญี่ปุ่น อ่า แล้วก็ friend ก็คือระบบเพื่อนนะครับ ถ้าจะ add เพื่อนก็อันที่สามใส่ชื่อเพื่อนไปด้านล่าง ถ้าเกิดมาเล่นคนเดียวก็ลอง add ตรงนี้ก็ได้ ก็เป็นขาจร ถ้าเกิดเขารับแล้วเนี่ยรายชื่อเพื่อนก็จะมาปรากฏที่หน้าแรกเท่านั้นเองนะครับ ตรงนี้ก็ไม่มีอะไรก็ระบบเพื่อน คิดว่าน่าจะส่งของหากันได้อะไม่พลังงานก็ตังนั่นแหละ น่าจะนะ พอดีไม่มีเพื่อนเลยในเกมนี้นะครับ แล้วก็ก่อนจากลากันไปนะฮะ เดี๋ยวเราไปดูด้านซ้ายบนนะครับ ที่เป็น option นะครับ ตรงนี้นะ นี่ option มีอะไรบ้างนะครับ ก็คือมีการปรับกราฟิกนะครับ อันนี้คือผมปรับสูงที่สุดแล้ว ก็ได้แค่นี้นะครับ เปิดหมดเลย เอช ดี อง เอช ดี อาร์ หกสิบ เอฟ พี เอส เปิดหมดเลยนะครับ ถ้าเครื่องใครไม่ไหวก็ลองมาปรับปรับลดลดลงดูนะ อันนี้เสียงไม่มีอะไร อันนี้อื่นๆ ก็ไม่มีอะไรน่าสนใจนะครับ แล้วก็อันนี้ครับการ login อ่า ก็ตามสไตล์เกมญี่ปุ่น มันจะไม่บังคับ login ตั้งแต่แรกใช่ไหมครับ ถ้าเกิดเราเล่นไปเรื่อยๆ เปิดกระป๋องไม่เกลือ อยากจะ save เก็บไว้ก็ต้องเข้ามาที่นี่ ก็สามารถที่จะ login ผ่านทาง Google Play ได้นะครับ หรือ ไลน์ ก็ได้นี่แล้วแต่ เพราะนั้นก็กดตรงนี้ได้เลยสำหรับการ save ไอ ดี นะครับ โอเค save ไอ ดี save ตรงนี้นะครับ ไม่ save อัตโนมัตินะครับ ตามสไตล์เกมญี่ปุ่นนะครับ ที่เหลือก็ไม่มีอะไรแล้วนะครับ อ๋อ นี่เป็นการโหลด patch นี่หว่า ก็คือ patch เสียงกับ patch Live ทู ดี อะ แต่ว่าของ Android รู้สึกมันจะโหลดอัตโนมัติเสร็จเลย ก็ไม่มีอะไรนะครับ ทีนี้แล้วเวลาเราโหลดข้อมูลโหลดที่ไหน ก็เดี๋ยวพาไปดูแป๊บนึงครับ สมมติว่านี่คืออีกเครื่องหนึ่งนะครับ ก่อนท่านผู้ชมจะเลือกเซิร์ฟเวอร์เข้าไปในเกมเนี่ย ให้ดูด้านขวาที่เป็นรูปโฟลเดอร์อันนี้ครับ เสร็จแล้วก็กด login ได้เลย ก็แล้วแต่ท่านผู้ชม login อะไรไว้ก็อันนั้นจบแค่นี้นะครับ มันก็ทำการโหลดข้อมูลที่ท่านผู้ชม save ไปให้แค่นั้นเองก็สามารถเข้าไปเล่น ไอ ดี เดิมได้ โอเคไหมอ่าก็สำหรับเกมนี้อย่างที่เห็นครับรายละเอียดค่อนข้างเยอะนะครับใครชอบแนวนี้ก็จัดไปกันละกันอ๋อลืมลืมไปอีกเรื่องนึง จะเปลี่ยนสาวๆมายืนตรงนี้ยังไงกดตัวนี้เสร็จแล้วดูด้านซ้ายล่างครับอันนี้มันก็คือจะมีติ๊ก Live ทู ดี ให้ดุกดิกไหมถ้าเกิดดุกดิกก็จะเปลืองแบตหน่อยใช่ไหมอ่ะก็ติ๊กได้แล้วก็ด้านซ้ายล่างถ้าเกิดมีอวตารก็สามารถเปลี่ยนได้แต่ตัวนี้ไม่มี แล้วก็อันสุดท้ายครับเป็นคน ก็เลือกได้เลยว่าจะเอาใครเข้ามาแค่นั้นเองจบนะครับ แค่นั้นแหละจบจบจบไม่น่ามีอะไรแล้วนะกดที่รูปของตัวละครก็เป็นรายละเอียดเฉยๆอยากจะเปลี่ยนชงเปลี่ยนชื่ออะไรก็ได้นะครับแล้วก็เปลี่ยนคนก็ตรงนี้ก็ยังทำได้ก็แค่นี้นะครับน่าจะหมดจริงๆแล้วนะครับก็ถ้าเกิดลืมอะไรไปหรืออธิบายอะไรไม่ครบก็ขอโทษด้วยเพราะว่าเกมนี้กว่าจะได้รีวิวนานเหมือนกันเพราะว่าระบบเกมมันเยอะมากกว่าจะเปิดครบอะไรแบบนี้ครับก็นานเหมือนกันนะครับแล้วก็ขออภัยครั้งนึงครับเรื่องเสียงที่เปลี่ยนไปนะครับก็ช่วงนี้เริ่มไม่สบายแล้วนะครับก็ขอให้ทุกท่านโชคดีแล้วก็รักษาสุขภาพด้วยนะครับ